เป็นควายไทยๆที่ลากคันไทยอยู่ในท้องนาไม่ส่งเสียงไม่พูดไม่จา งานหนักงานเบาช่วยชาวนาทำ
สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์ณัฐเวโรจน์บูชาพัฒน์ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษ ขอ กล่าวในวันอนุรักษ์ควายไทยซึ่งจะมาถึงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็จะเรียกในภาษาสามัญเขาเรียกว่ากระบือซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยังมีความสำคัญ แก่เกษตรกรของประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคอีสาน เดิม นำมาใช้เป็นแรงงานปัจจุบันเกษตรกร มีการพัฒนาการเลี้ยงจากที่นำมาใช้เป็นแรงงานก็มาเลี้ยงเพื่อที่จะให้ลูกแล้วก็ นำมูลที่อยู่ในคอกกระบือที่มีการเลี้ยงมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ และก็เวลาที่เกษตรกร ต้องการใช้ เงินก้อนก็สามารถที่จะขายกระบือเพื่อไปเอาทรัพย์มาหมุนเวียนได้การดำเนินการเลี้ยงกระบือ แนวโน้มการเลี้ยงมีแต่ลดลงนะครับในช่วง สิบปีที่แล้วนะครับ ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน กระบือมีความนิยมมากยิ่งขึ้นตามลำดับเนื่องจากเกษตรกรเห็นความสำคัญของกระบือ แล้วก็มีการเลี้ยงที่ง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตที่เป็นเนื้อ เยอะพอสมควรแล้วก็คนที่มีจิตใจรัก ในกระบืองามก็ยังมีการเอากระบือมาคัด ลักษณะรูปร่างภายนอกที่ดีลักษณะทางกรรมพันธุ์ที่ดีเพื่อที่จะ พัฒนาเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับและในกิจกรรมแต่ละปีหลายๆจังหวัดนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัด อุทัยธานีนะฮะมีกิจกรรมเรื่องการประกวดกระบือก็ส่งผลให้ในภาคอีสานมีความนิยมในการเลี้ยงกระบือเพิ่มมากขึ้น นะครับและกระบือก็ สามารถ นำมาเป็นอาหารที่มีคุณค่าได้นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันถ้า การเลี้ยงกระบือปรับจากการผลิตลูกมาแล้วนี่สามารถที่จะพัฒนาการผลิตกระบือมาเพื่อที่จะเอาเนื้อมาบริโภคนะครับซึ่งความนิยมในการบริโภคเนื้อกระบือก็มีอยู่ในหลายพื้นที่ยกตัวอย่างทางภาคเหนือมีมีความนิยมที่จะเอากระบือมาบริโภคนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางอีสานตอนล่างนะครับถือว่ามีการเลี้ยงกระบือหนาแน่นจังหวัดที่มีกระบือมากที่สุดในประเทศก็จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีรองลงมาก็จะเป็นจังหวัด ศรีสะเกษนะครับซึ่งจังหวัดศรีสะเกษนี้ก็ถือว่าความนิยมกลับมาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีการ เลี้ยงกระบือให้รูปรูปร่างที่สวยงามแล้วก็มีการประกวดในเวทีต่างๆของเราก็มี ส่งเข้าประกวดไปทางภาคกลางแล้วก็ได้รางวัลมาอยู่หลาย หลายถ้วยเหมือนกันนะครับก็ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเลี้ยงกระบือที่จะถึงวันอนุรักษ์ ควายไทยนะครับวันที่สิบสี่นี้ ก็ขอดีใจกับเกษตรกรนะครับแล้วก็พยายามที่จะรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมในพื้นที่นะครับโดยนำกระบือมาอาจจะต้องมามาคิดค้นเรื่องการใช้แรงงานซึ่งปัจจุบันมีน้ำมันซึ่งราคานับวันจะแพงขึ้นก็เชิญชวนนะครับกลับมาเลี้ยงกระบือแล้วก็ฝึกกระบือเพื่อที่จะนำมาใช้แรงงานไถนาซึ่งเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงในอนาคตแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
อยู่กับคน มาชั่วนาตาปี มีศักดิ์มีสี ร่วมกู้ชาติมาแล้วพ่อเอ๋ย